สวัสดีค่ะ
มาตัด
สวัสดีค่ะสู่ช่อง Poppy Channel นะคะนี่ค่ะหลังจากที่เราติดตาม
ตอนนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้บอกกี่วันเขาบอกว่า
เม็ดผลปลูกมานะคะอันนี้ก็ได้ประมาณห้าวันแล้วนะคะ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้เนาะก็จะมีต้นอะไรนะ อ่า
นี่เรายังไม่น้ำ
อะไร อะไร red oat green cos อะไร radish แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดเขียว แล้วก็เอ่ออีกอย่างเนาะเขียวกวางตุ้งอะไร อันนี้อันนี้เขียวกวางตุ้งนี่
คุยกันให้ดี
ผักกาดเขียว
เขา
อ่าผักกาดขาวนี่ก็ radish นะคะ radish ที่อ่าเป็นลูกสีชมพูนะคะ รสชาติมันก็จะออกคล้ายๆอ่า หัวไชเท้านะคะ เนี่ย ก็อันนี้ก็ เขาเพาะได้ประมาณห้าวันแล้วนะ ได้ประมาณห้าวันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอย่างเนาะบัดทีนี่ โอ้นี่กำลังงอกเต็มเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่าขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายขึ้นช่ายนะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ นี่กำลังเพาะ ออกประมาณห้าวันเหมือนกันนะ ก็จะได้ผลประมาณนี้นะ อ่าอันนี้จะเป็นผักชีเนี่ยผักชีผักชีไทยเรานี่แหละเนี่ย เพาะได้ก็ประมาณนี้ เติบโตได้เท่านี้แล้วนะ แล้วก็จะไปเอาลงแปลงที่ป๊อปชอบไปถ่ายตรงนั้นนะคะ เนี่ย มีสองอัน ติดกัน ประมาณนี้ อ่า นี่ มันสิบห้าวันนะ เราก็จะไปลงแปลง อ่าประมาณสามแปลงที่ป๊อปปี้เคยไปถ่ายไว้นะ เราก็จะมาลุ้นต่อไปนะว่าหลังจากสิบห้าวันแล้ว เขาจะงามขนาดไหนนะ แล้วก็มารอติดตามกันเลยนะคะ นี่ โอ้ยกำลังงามเลยนะ นี่กำลังเป็นเม็ด บางอันก็ออก บางอันก็ไม่ออกนะ นะ กำลังเพาะ ว่าประมาณสิบห้าวัน สิบห้าวัน ก็มีผักกาดขาว ผักกาดขาวเขียว กวางตุ้งเขียว radish นะ radish radish คนกำลังฮิตกินนะช่วงเนี้ย มันก็จะกรอบๆนะ radish อะรสชาติมันก็คล้ายๆเอ่อหัวไชเท้า ขาวๆไทยนี่แหละ รสชาติก็จะประมาณนั้น แต่ว่าของเขาจะจะเป็นสีสันสวยงามเหมือนลูกน้อยๆเนาะนี่ เราก็จะมาตามตอนต่อไปนะ หลังจาก ห้าวัน ผ่านไปแล้วก็ได้ประมาณเท่านี้ เฉพาะได้ประมาณสิบห้าวันนะเราก็จะไปลงแปลง ต่อไปนะคะ นี่ แล้วก็ติดตาม ตอนต่อไปเนาะว่า ผักมันจะโตไปได้ถึงขนาดไหนนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอายิ้มกันมั้ง
เอาอีกสัก
พี่พี่ถือให้ตัวเองไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยลดเลย
ก็เลยเหรอ
ลดเลย มันแค่มือเฉยๆนี่ก็ มาดูผัก การเจริญเติบโต ก็รดน้ำทุกเช้าใช่ไหมคะ
เช้าเย็น
ทุกเช้าก็เย็นนะคะนี่ เห็นน้ำไหม
ให้ชุ่ม
ให้ชุ่มฉ่ำไปเลย เออ เห็นไหมผักแต่ละชนิด ที่ว่ามันแพงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะกว่าจะได้กินมันอ่ะ นี่ แล้วก็เข้าใจเกษตรกรเนาะ <laughs> เราจะมารดน้ำเช้าเย็นให้มัน ฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ อืม เออ แต่บางอันมันก็ยังไม่ออกใช่ไหม
อืม
มันก็หลายอันนะ
อืม
หลายช่อง
กินคอร์ส
แต่ว่าเม็ดมันไม่ไอ้นี่สมบูรณ์อะไร
ไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์เขาบอกไอ้เคลือบ เคลือบเม็ดไอ้ที่ยังไม่ออกแนวของอาจารย์อาจารย์เคลือบเม็ด
อ๋อ
เคลือบเม็ดมันก็เลยหนา
เคลือบ
หนาก็เลยยังไม่ออก
อ๋อ มันเลยออกช้าหน่อย
ออกช้าหน่อย
ไอ้ที่มันออกก่อนก็คือว่ามันเคลือบบาง
อ่าไม่ได้เคลือบไง
มันต้องโดนแดดใช่ไหมเนี่ย
ต้องโดนแดดทั้งวันหลัง ห้าวัน
อืม อ๋อ อ๋อไอ้นี่กำลังงามเลยนะไอ้ผักชีไทยอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ขึ้นช่ายอ่ะโอ้โหดกเยอะเลยนั่นน่ะ
นี่ผักชีอันนี้ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่ว่าออกยากเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะออกละ
เออ วันนี้ไม่ได้ไปติดภารกิจ
อืมอืม
เฝ้าบ้านเพื่อนนะไม่ได้ไป
อืมเสียดาย ดีมากเลยตัวเองก็ ใบอย่างตัวเอง
อืม
เนี่ย
แค่นี้
อย่างนี้
ชุ่มฉ่ำแล้ว ก็เหมือนคนนี่แหละเราโดนน้ำก็ชุ่มฉ่ำชื่นใจ
อืม อืม
เช้าเช้ามารดน้ำต้นไม้ก็เหมือนในนี่แหละเนาะ ชื่นใจดี พี่ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลุ้นต่อไปนะสิบห้าวันนะสิบห้าวันเรามาติดตามอีกทีนึงว่า ไปลงแปลงแล้วมันจะงามอีกไหม จบแค่นี้ก่อนนะคะ